สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยนะคะ คือความแตกต่างระหว่างมูลค่าทรัพย์สินแบบที่เราประเมินกันตามปกติ กับมูลค่าที่เอ่ออาจจะขายได้จริง ๆ เวลาต้องรีบๆขายหรือที่เขาเรียกว่ามูลค่าบังคับขายนะคะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็พูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะไอ้คำถามที่ว่าตัวเลข หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาตลาดที่เรามักจะได้ยินเวลาพูดถึงมูลค่าบังคับขายเนี่ย เออ มันจริงแค่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ
ได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมขอปูพื้นนิดหนึ่งก่อนนะครับ เกี่ยวกับคำว่า มูลค่าตลาดหรือ market value นี่แหละครับ
ค่ะค่ะ ดีเลยค่ะ
คือมูลค่าตลาดเนี่ย มันก็คือราคาที่เป็นไปได้มากที่สุด ที่ทรัพย์สินชิ้นหนึ่งจะซื้อขายกันได้ในตลาดเปิดๆเลยนะครับ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายที่แบบเต็มใจทั้งคู่
อือหือ
ต่างคนต่างก็รู้ข้อมูลพอสมควร มีเวลาตัดสินใจ ไม่ได้โดนใครบังคับมาอ่าพูดง่ายๆก็คือราคาในสภาวะปกติเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สภาวะปกติไม่มีแรงกดดัน ทีนี้เอ่อจุดสำคัญที่ทำให้มูลค่าบังคับขายหรือ force sale เนี่ย มันต่างออกไปคืออะไรคะ มันแค่แบบลดราคาลงมาเฉยๆ หรือเปล่า
อ่า ไม่ใช่แค่ลดราคาธรรมดาครับ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของมูลค่าบังคับขายเนี่ย มันคือเรื่องเวลาเลยครับ ที่มันจำกัดมากๆ
เวลา
ใช่ครับ ผู้ขายอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนถูกบังคับอะครับ ให้ต้องขายทรัพย์สินออกไปเร็วๆ
อ๋อค่ะ
อาจจะด้วยคำสั่งศาลหรือว่ากระบวนการทางกฎหมายบางอย่าง การชำระบัญชีอะไรพวกนี้ ซึ่งกรอบเวลามันจะสั้นกว่าการขายปกติในตลาดมาก ๆ เลยครับ
สั้นกว่าเยอะเลยนะคะ
ครับผม เราอาจจะเคยได้ยินคำว่ามูลค่าทรัพย์สินเพื่อการเลิกกิจการ หรือ liquidation value ด้วย ซึ่งก็คอนเซปต์คล้ายๆกัน คือเน้นขายเร็วภายใต้แรงกดดันเรื่องเวลาเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้มูลค่ามันต่างจากมูลค่าตลาดอย่างชัดเจน
เข้าใจแล้วค่ะว่าเวลาคือ key สำคัญเลย งั้นกลับมาที่คำถามเดิมที่ค้างไว้ค่ะ ไอ้ตัวเลข หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าตลาดที่เราได้ยินบ่อยๆ เวลาพูดถึงมูลค่าบังคับขายเนี่ยเอ่อสรุปแล้วมันมาจากไหน แล้วมันเชื่อถือได้จริงแค่ไหนคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ คือตัวเลข หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เหมือนจะเริ่มใช้กันแพร่หลายมากๆ หลังช่วงวิกฤตปี สี่สิบ นะครับ
อ๋อ ช่วงนั้นเลย
ใช่ครับ อาจจะมาจากเกณฑ์ แอล ที วี หรือ Loan to Value ที่สถาบันการเงินเขาใช้กันตอนนั้น เพื่อจำกัดความเสี่ยง หรืออาจจะกลายเป็นเหมือนเออบรรทัดฐานหรือธรรมเนียมปฏิบัติ ที่ผู้ประเมินส่วนใหญ่ก็ตามๆกันมา
อารมณ์แบบทำตามๆกันมาอะไรแบบนั้นเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำเลยคือ มันไม่ใช่กฎตายตัวอะไรเลยนะครับ
อืม
ปัจจัยจริง ๆ ที่มันกำหนดมูลค่าบังคับขายเนี่ย คือสภาพคล่องของทรัพย์สินนั้นๆเลยครับ ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องเวลาที่มันบีบเข้ามา
หมายความว่า ถ้าทรัพย์สินมันขายยากมากๆ สภาพคล่องต่ำๆ ตัวเลขอาจจะไม่ใช่ หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราคิดกัน
บางประเภทที่มันเฉพาะทางมากๆเลย หรืออยู่ในทำเลที่ไม่ค่อยนิยม หรืออาจจะขายยากด้วยเหตุผลอื่นๆ เนี่ย มูลค่าบังคับขายอาจจะดิ่งลงไปเยอะมากๆ อาจจะเหลือแค่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าตลาดก็เคยมีนะครับ
โห สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับตัวทรัพย์สินเองล้วนๆเลย ทั้งประเภท ทำเล ขนาด หรือว่าศักยภาพในการใช้ประโยชน์ของมัน ดังนั้นการไปยึดติดกับตัวเลข หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาจจะเป็นการมองที่ง่ายเกินไปมากๆครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ถ้ามันไม่มีสูตรตายตัวแบบนี้ เวลาเขาจะประเมินมูลค่าบังคับขายจริง ๆ เขาพอจะมีวิธีไหนกันบ้างคะ
ในทางปฏิบัติจริง ๆ ก็อ่าท้าทายเหมือนกันครับ แม้ว่าในทางทฤษฎีอาจจะมีการพูดถึงการใช้สถิติวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังอะไรแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงมันทำได้ยาก
อืม
วิธีที่พอจะทำได้จริงก็คือ ผู้ประเมินอาจจะไปรวบรวมข้อมูลราคาที่ขายได้จริง ๆ จากการขายทอดตลาดของกรมบังคับคดีนะครับ
อ๋อ ดูข้อมูลจริงเลย
ใช่ครับสำหรับทรัพย์สินประเภทที่ใกล้เคียงกัน ในทำเลคล้ายๆกัน แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับมูลค่าตลาดที่ประเมินไว้ เพื่อจะหาสัดส่วนออกมา
ค่ะ
แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เพราะบางทีการขายทอดตลาดเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยอื่นแฝงอยู่ด้วย เช่น อาจจะมีคนส่งตัวแทนมาซื้อ หรือบางทีเจ้าหนี้เขาก็ซื้อเก็บเองเพื่อรักษามูลหนี้ไว้อะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มีปัจจัยซับซ้อนเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือหัวใจสำคัญของมูลค่าบังคับขายเนี่ย มันคือสถานการณ์ที่ถูกบีบด้วยเวลาจริงๆ
ครับผม
ทำให้มูลค่ามันต่ำกว่าตลาดปกติ แล้วไอ้ตัวเลข หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราคุ้นหูกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่กฎเหล็กอะไรเลย แต่เป็นแค่ค่าประมาณคร่าวๆ ที่อาจจะใช้ไม่ได้เลยกับทรัพย์สินที่สภาพคล่องต่ำมาก
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ ๆ นะครับ การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้สำคัญมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ให้กู้ ผู้กู้ หรือว่าคนที่ต้องบริหารจัดการทรัพย์สินภายใต้สถานการณ์กดดัน
ๆ ค่ะสำคัญกับทุกฝ่ายเลย
ใช่ครับ มันทำให้เราตระหนักว่า เออสภาพคล่องกับเวลาเนี่ย เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งเลยในการประเมินมูลค่าที่แท้จริง โดยเฉพาะในภาวะที่ไม่ปกติ
ค่ะ และนั่นก็น่าจะเป็นข้อคิดที่น่าสนใจที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะคะว่า ในเมื่อมูลค่าบังคับขายจริง ๆ เนี่ย มันผันผวนได้มากขนาดนี้เลย ขึ้นอยู่กับตัวทรัพย์สินเอง แล้วก็สถานการณ์ณเวลานั้นๆ จริงๆ
ครับ
แล้วการที่เราอาจจะยังใช้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เดิมๆ เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ หรือว่าประเมินความเสี่ยงเนี่ย มันจะยังน่าเชื่อถือแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์จริง ๆ ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับทุกคนในวงการเหมือนกันนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ